TAR Sport ภูมิใจนำเสนอดาร์กชายกลับมาแล้วความแข็งแกร่งเวอร์วังอลังการงานสร้างด้านพละกำลังและกายภาพของเขานั้นสุดจัดในระดับฮีโร่คลาส S ด้วยกัน วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงวันพันแมนฉบับอาจารย์วันครับ ที่ตอนนี้กำลังดุเดือดการปะทะกันอย่างสุดมันของเหล่าฮีโร่และเหล่าหุ่นยนต์จักรกลสังหารระดับเทพเจ้า เทพจักรกลเหล่านี้โดนทำลายได้อย่างง่ายดายจากเงื้อมือของฮีโร่หนึ่งคน คนที่หัวเม่งเม่งเปล่งประกายวิบวับตะการตา ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงดาร์กชายที่มีความแข็งแกร่งทางด้านกายภาพยิ่งกว่าเหล็กของหุ่นยนต์ที่พัฒนามาแล้ว สมชื่อจริงๆกับซูเปอร์อัลลอยดาร์กชายวันนี้เรามาพูดคุยกันถึงประเด็นนี้ครับ และก่อนที่เพื่อนๆจะไปพูดคุยกัน ก็อย่าลืมสนับสนุนช่องนี้ ด้วยการคอมเมนต์พูดคุยกันกดไลค์กดแชร์และรวมไปถึงการดูโฆษณาจนจบครับ ขอบคุณกำลังใจทุกรูปแบบ และในตอนนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของทุกคนไปเริ่มกันเลย ในตอนล่าสุดเนี่ยพวกเราก็จะได้เห็นฮีโร่อยู่หนึ่งคนนะครับซึ่งเข้าร่วมศึกในครั้งนี้แล้วก็เล่นงานพวกหุ่นยนต์จากกลสังหารแบบสบายมือเลย เพราะว่าร่างกายของเขานั้นแข็งแกร่งเกินกว่าหุ่นยนต์พวกนี้ไปมากเลยทีเดียวครับ นั่นก็คือดาร์กชายนั่นคือความสามารถของเขาครับเป็นฮีโร่คลาส S แต่ในปัจจุบันเนี่ยถ้าหากเพื่อนๆตามในฉบับของอาจารย์วัน ตัวของซูเปอร์อัลลอยดาร์กชายเองเนี่ยไม่ได้เป็นฮีโร่คลาส S แล้วครับเกษียณมาแล้ว retire ตัวเองมาแล้ว และในตอนนี้เนี่ยตัวของเขาเองมาเป็นเทรนเนอร์ให้กับนีโอฮีโร่ไม่ได้ต่อสู้ไม่ต้องการที่จะออกสนามรบด้วยครับ เพราะว่าสภาพจิตใจของเขานั้นมันยังไม่ได้เข้มแข็งพอ แต่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะทำให้ตัวของซูเปอร์อัลลอยดาร์กชายนั้น ตัดสินใจเข้าร่วมสงครามในครั้งนี้ แน่นอนครับส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากคำพูดของไลเดนคนที่มีความแข็งแกร่งอีกคนหนึ่งนั่นเองครับทั้งสองคนเนี่ยถูกเปรียบเทียบกันนะว่ามีความแข็งแกร่งน่าจะใกล้เคียงกันแต่ดูนะตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าซูเปอร์อัลลอยดาร์กชายน่าจะแข็งแกร่งกว่าครับแล้วก็ไม่มั่นใจนะว่าจะแข็งแกร่งกว่ามากแค่ไหน แต่ก็อย่างไรก็ตามก็ถือว่าทั้งสองคนเนี่ยถูกเปรียบเทียบกันมาโดยตลอดนะครับคนนึงเนี่ยเป็นนักกล้าม ส่วนอีกคนนึงเนี่ยเป็นนักซูโม่ที่แข็งแกร่งมากๆ หลังจากที่ดาร์กชายเนี่ยออกมายังพื้นที่นะครับก็ได้เจอกับพวกหุ่นยนต์ที่มีความแข็งแกร่งระดับเทพจักรกลหลายตัวด้วยนะ แต่ซูเปอร์อัลลอยดาร์กชายหรือตัวของดาร์กชายเองเนี่ยก็สามารถจัดการได้อย่างง่ายดายหลายตัวด้วยครับ ดูเหมือนว่าอาวุธหรือการโจมตีของพวกมันนั้น ไม่ระแคะระคายผิวหนังของดาร์กชายเลยครับ สมกับว่าเป็นฮีโร่ที่แข็งแกร่งประดุจดังเหล็กกล้าจริงๆดาร์กชายเนี่ยจัดการพวกหุ่นยนต์ไปจนถึงสถานที่หนึ่งนะครับแล้วก็ไปเจอกับพวกนักโทษนะ ซึ่งนักโทษเหล่านี้ตัวของดาร์กชายเองก็น่าจะเดาได้ครับว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือ คือถ้าพูดตรงๆว่านักโทษเหล่านี้คือที่รักของปุริปุริพรีเซนเนอร์ของเพื่อนๆนั่นแหละนักชายก็เลยมีความสงสัยว่าเอ๊ะปุริปุริพรีเซนเนอร์น่าจะอยู่ใกล้ๆหรือเปล่า และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ แต่ว่าปุริปุริพรีเซนเนอร์เนี่ยร่างกายของเขาเนี่ยแทบจะรับไม่ไหวแล้วนะ ความเจ็บปวดทั้งหมดที่เขายอมรับแทนเหล่าคนที่รักของเขาเนี่ยอ๋อ ยบาดเจ็บสาหัสเหลือเกิน แบบนี้เธอเนี่ยแทบจะทนไม่ไหวแล้วครับแต่เธอก็ยอมและก็ในที่สุดการอดทนของเธอนั้นก็ประสบความสำเร็จครับคนที่แข็งแกร่งมากๆนั้นมาช่วยเธอแล้วนั่นคือดาร์กชายนั่นเอง ดาร์กชายเธอมาแล้วเธอมาหาฉันละอ้อยคือเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็คงคิดในใจหลายคนแล้วแหละน่าจะคิดในใจว่าตูมาฟังอีหยังวะ อีหยังวะ <laughs> ไม่ได้สาระใดๆเกี่ยวกับดาร์กชายเลยอะมาสาระกันจริงจังต่อนะครับเพื่อนๆซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีสาระนิดนึงนะเมื่อตัวของดาร์กชายมาถึงเนี่ยตัวของปูริปูริพรีเซนเนอร์ก็ได้พูดคุยกับดาร์กชายเล็กน้อยครับแล้วตัวของดาร์กชายเองก็ได้รู้แล้วว่าคนที่ปูริปูริพรีเซนเนอร์ได้ต่อสู้อยู่นั้นก็เป็นกลุ่มนีโอฮีโร่และกลุ่มนีโอฮีโร่นี้ก็จะเป็นกลุ่มของไลเดนนะครับนั่นก็คือเหล่าซูโม่นั่นแหละแต่เหล่าซูโม่พวกนี้เนี่ยไม่ใช่คนไม่ดีนะแต่ถูกควบคุมร่างกายรวมไปถึงจิตใจจากชุด battle suit นะครับที่พวกเขาใส่อยู่และคนที่ไม่น่าเชื่อว่าจะถูกควบคุมด้วยนะฮะนั่นก็คือไลเดนก็แน่ๆไลเดนไม่ได้สนใจที่จะใส่ชุด battle suit ของนีโอฮีโร่ด้วยเพราะมั่นใจในศักยภาพร่างกายของตัวเองครับแต่ในตอนนี้ตัวของไลเดนเองเนี่ยมาใส่ชุดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้ของตัวเองแต่สุดท้ายแล้วก็กลับเป็นว่าเขาถูกควบคุมจากชุด battle suit นั่นเองครับตอนนี้เนี่ยตัวของไลเดนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้จำเป็นเหลือเกินครับที่จะต้องทำลายชุด battle suit ที่ควบคุมร่างกายของเขาควบคุมจิตใจของเขาเอาไว้แต่ถ้าจะพูดแบบนี้มันดูเหมือนง่ายนะแต่ทำจริงๆนะมันยากเพราะความแข็งแกร่งของไลเดนที่มีอยู่แล้วครับเขาแข็งแกร่งมากๆน่าจะแข็งแกร่งระดับแนวหน้าของนีโอฮีโร่เลยก็ว่าได้ครับแต่ข้อดีของมันก็คือการที่ตัวของเขาเองถูกควบคุมจิตใจอยู่ถูกควบคุมร่างกายอยู่มันกลับกลายเป็นว่าศักยภาพของไลเดนแทนที่จะสูงขึ้นกลับกลายเป็นว่าศักยภาพของเขามันกลับถดถอยและความแข็งแกร่งของไลเดนในชุด battle suit เนี่ยมันกลับน้อยลงอย่างมากเลยทีเดียวครับถึงแม้ว่าตัวของปูริปูริพรีเซนเนอร์จะสู้ไม่ได้แต่เมื่อเทียบกับดาร์กชายที่ก่อนหน้านี้น่าจะสูสีกันเนี่ยพอมาเจอในลักษณะแบบนี้กลับกลายเป็นว่าดาร์กชายได้เปรียบแบบเต็มรูปแบบเลยครับเพราะศักยภาพในการต่อสู้เทคนิคในการต่อสู้รวมไปถึงความแข็งแกร่งของร่างกายเนี่ยดาร์กชายไม่ได้ใช้ผ่านชุด battle suit นะครับชุด battle suit เนี่ยมันอ่อนแอเอาพูดอย่างนั้นก็ได้ร่างกายของดาร์กชายมันแข็งแรงมากๆครับมันก็เลยกลายเป็นว่าดาร์กชายได้เปรียบไลเดนมากๆในตอนนี้ครับการต่อสู้ระหว่างดาร์กชายกับไลเดนมันก็เลยทำให้ดาร์กชายนั้นจัดการไลเดนแบบง่ายดายไม่ได้จัดการที่ตัวของไลเดนนะครับจัดการที่ตัวของชุด battle suit นะครับเมื่อตัวของดาร์กชายเองเล่นงานไลเดนในชุด battle suit จนชุดนั้นแตกออกตัวของไลเดนเองก็กลับมามีสติดังเดิมครับมีการพูดคุยกันเล็กน้อยแต่ดูเหมือนว่าตัวของไลเดนเองจะสะบักสะบอมหรือร่างกายของเขาถูกใช้งานไปหนักมากๆนะฮะก็เลยทำให้ตัวของไลเดนนั้นอ่อนล้าในตอนนี้เนี่ยแทบจะไม่ไหวเหมือนกันตัวของซูเปอร์อัลลอยดาร์กชายเองก็บอกว่า ให้ไรเดนนั้นพักก่อนนะถ้าพักจนร่างกายกลับมามีสภาพดังเดิมแล้วค่อยมาสู้ต่ออารมณ์ประมาณนั้นครับกลับกลายเป็นว่าตัวของดาร์กชายเองให้กำลังใจไรเดนซะมากกว่าในตอนนี้เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าตัวของดาร์กชายเนี่ยมีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นมากและรวมไปถึงสภาพร่างกายที่มันแข็งแกร่งอยู่แล้วครับไม่ได้รับ damage ใดๆมาตั้งนานแล้วนะก่อนหน้านี้ damage ที่มันหนักหนาในตัวของดาร์กชายนั่นก็คือ damage ที่ทำร้ายจิตใจของดาร์กชายเท่านั้นเองนะครับร่างกายของดาร์กชายเองน่าจะทนบาดแผลได้มากสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตอีกอย่างนะฮะที่ตัวของอาจารย์วันไม่รู้ว่าอาจารย์วันวาดผิดหรือวาดถูกนะร่างกายของดาร์กชายเองเนี่ยก่อนหน้านี้โดนกดใช่ไหม เดี๋ยวโดนกดเอ้ยไม่ได้โดนกดนี่นะถ้าเป็นของฉบับอาจารย์ขออภัยด้วยครับถ้าหากเป็นฉบับภาพสวยเนี่ยร่างกายของซูเปอร์อลอยดาร์กชายจะมีบาดแผลจากกฎของจักรพรรดิหน้าปวกร่างกฎนะครับแต่มันเป็นบาดแผลภายนอกที่มันค่อนข้างไม่ได้สาหัสอะไรครับแต่ว่ามันจะรู้สึกทางด้านจิตใจเท่านั้นเองอ๋อส่วนในฉบับอาจารย์วันที่ไม่มีบาดแผลนั้นเพราะว่าไม่ได้เจอกับจักรพรรดิหน้าปวกร่างกฎนะครับมันมีเวอร์ชั่นที่แตกต่างกันนิดนึงฮะแต่เนื้อหาเนื้อเรื่องมันจะวนมาเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าในช่วงหลังเนี่ยอาจารย์วันจะมาควบคุมในเรื่องของเนื้อหาทั้งหมดแล้วนะครับแล้วตัวของอาจารย์มูรตะเองเนี่ยวาดตามต้นฉบับเท่านั้นนะเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับไม่งั้นเนี่ยถ้าหากอาจารย์มูรตะเข้ามาแทรกแซงเยอะเกินไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีแก้บ่อยๆนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เข้าสู่ไทม์ไลน์เดียวกันกับต้นฉบับอันนี้พวกเราก็สบายใจได้และเพื่อนๆล่ะครับรู้สึกอย่างไรกับตัวละครที่เพื่อนๆหลายๆคนนั้นชื่นชอบอย่างดาร์กชายที่กลับมามีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งดังเดิมแล้วร่างกายของเขาเนี่ยแข็งแกร่งอยู่แล้วครับและเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับการกลับมาของซูเปอร์อัลลอยดาร์กชายความแข็งแกร่งของชายที่แข็งแกร่งประดุจดังเด็กก้าก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยและสำหรับเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จะจบคลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport ลาทุกคนแล้วมากๆแล้ววันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณที่ฟังจนจบนะ